สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Thai Lighting นะครับ วันนี้จะมาให้ชมไฟเชอรี่นะครับ ไฟเชอรี่นะครับเนี่ยครับ กันน้ำกลางแจ้งได้นะครับ หลอดประมาณเท่าเหรียญบาทนะครับ มันจะมีหลายสีนะครับ อันนี้ที่เห็นนี่เป็นสีรวมนะครับ RGB นะครับ เส้นหนึ่งยาวประมาณ5 เมตรนะครับ มีประมาณ 50 หลอด ข้างในเป็นหลอด LED นะครับ สีจะสวยงามเลย ใช้ง่ายครับ เสียบปลั๊กใช้ได้เลย ไม่ต้องอะไรเลย ตกแต่งร้านอาหาร ตกแต่งร้าน ตาม organizer จัดงานแต่งนิยมไปใช้นะครับ ไปพันตุ๊กตา แต่งห้องนอนเนี่ยครับนิยม คือวิธีการใช้ก็คือเอาไปเสียบปลั๊กใช้ได้เลย คือไม่ต้องผ่านอะไรเลย เสียบปลั๊กไฟบ้านเราเลยนะครับ สายเป็นสายใหญ่นะครับ มีหลายสีให้เลือก เส้นนี้จะเป็นสีชมพูอย่างเดียวเลย มีสีชมพู มีสีเขียว สีแดง สีเหลือง สีฟ้า เส้นนี้ก็สีฟ้าล้วนๆเลย แต่สีรวมเป็นสีที่ขายดีนะครับ มีหลายสีในเส้นเดียวนะครับ ใช้งานง่าย ตกแต่งจัดบูธจัดบาร์ได้เลยนะครับ ตามร้านอาหารนิยมไปแต่งจัดบาร์นะครับ สีสวยงาม สินค้ามีพร้อมส่ง หรืออยากมาชมสินค้าจริงมาได้เลยนะครับ ที่ Thai Lighting นะครับ มีสินค้ามากมายกว่านี้นะครับ สินค้าของเรามีหลากหลายเป็นร้อยรายการนะครับ ทั้งไฟกระพริบไม่กระพริบ ไฟต้นไม้ ไฟดาวตก ไฟสายแพไฟงานวัด ไฟดาวตก 8 แท่ง ดาวตก 80 เซน ไฟตะข่าย ไฟแท่ง7สี มีหมดนะครับ ไฟต้นไม้นะครับ มีพวกไฟกระพริบ กันน้ำเหมือนกันครับ กลางแจ้งใช้ได้เลย ทนแดดทนฝนนะครับ อายุใช้งานนานเหมือนกัน ข้างบนเป็นไฟตะข่ายนะครับ ไฟตะข่ายชุดนี้จะเป็นตะข่ายสีชมพู จะวิ่งสลับไปเรื่อยๆ ตะข่ายมีหลายขนาด มีเมตร50คูณเมตร50เมตร50คูณ3เมตร50แล้วก็3เมตรคูณ3เมตร โอเคนะครับ ไฟเรามีหลากหลาย นี่เป็นไฟเชอรี่ของเรานะครับ ไฟเชอรี่ หลอดประมาณเท่านิ้วครับ กำลังสวยเลย โอเคนะครับ สวัสดีครับ